มาครับมาสามคนครับ
ไปเยอะน้ำไผ่แล้วนี่
แล้วแอดเก็บคอมอยู่ อ้าหุ่นหาหุ่นแก่อยู่
มาเลยเอ้ย
หายแก่ๆอยู่อ้ายอ้ายอยู่ต้องงาโหไว้ไปไว้เอ็นนะ ไปเห็นทางเพิงกันมันหรอบ่ เต็มต้น เลิกยก
สวัสดีก็เป็นไรหัวหน้า เอาชนเลย
ยายทีมาเร็วขึ้นเก้าอี้นี่
ไหนลุง
มาขึ้นเก้าอี้นี่นะ
สิหาเหยามันหลายโอ้ย
โอเค
ขึ้นเก้าอี้ขึ้นเก้าอี้
อันนี้ต้องชนไหมลุง
อย่าไปเฮ็ดได้รถตกได้เฮ้ย
โต๊ะคันละทิศ
ลุงอันนี้จะยกไปชนนี้ไหม
อย่าไปขึ้นบักเมินมันจะขึ้นเองลงมา
โอ้ยเนาะโต๊ะมาหันละไปหาหมด
ข้ามบักเมิดว่าให้คืน
ขึ้นได้ยังกระจับผมนี่
แม่มันเสื้อบักเบิดไปแล้วเนี่ยนะปวดพ่อแล้ว
จับเลือดละไรกับเลือดละเถิงเราก็ตำ
ขึ้นเก้าอี้ไปนะพี่
โอ้ย โอ้
โอ้บักสิบ้าเนี่ย
สูงเกิน
สูงสูงอันนี้หลุด
ฟ้ามืดขนอง
รถเข้าๆลุกขึ้นอีกนะมือ
เอาเอาไว้อยู่หันเด้อ
โอ้
เอาไปไว้อยู่ไหนเด้อ
แต่พ่อมุ่นหาไม่เห็นไม่เห็นมีเนื้อเลยแม่
อยู่ในห้อง
เออ
เอาให้ไปตั้งไว้หัน
อะไรวะฮึมันแมวกินเบิดหรอวะเนาะ เขาเนี่ยมันมาดูเนื้อเนื้อ
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้คนไปเก็บแล้ว
ติดอยู่วะ
เนื้อตากแห้งไว้แบบแม่ไม่มีเลย
ติดอยู่
แหกเราก็ยังติดอยู่
แม่ก็เลยคิดว่าโหแต่แมวแม่มันก็ยกกันเบิดฐานเลยวะ
ฟังหนูยังบ่ชนมัน
ยกยกยกแล้วเอาไปไว้ทางนะ
เออ ยามันเดียวปวด
แล้วเราเสื้อผ้านะ
อืมฟังหนูยังบ่ได้ยกขึ้นอยู่เลย
ถ้ายกแล้วก็หลุดแล้ว นี่
แม่มันทำไปไม่ได้บอกสงเสพเราเราตลอด
มันชนได้ ไปบุรีหลังคาออก
ด้วย ยังเข้าสูงมาได้
อ่าแม่อยากที่ขึ้นมานี่ขึ้นเก้าอี้นี่นะ
ลุงว่าจะไปขืนมาที่โต๊ะ
อืม
น่าขึ้นโต๊ะ
คนใส่ผ้าถุงน้ำ
น้อยโต๊ะหันเธอนอนยากเลยนะ
เออ
ไม่เดี๋ยวผ้าถุงมันไปเกาะเก้าอี้แล้วก็ตีลังกาแม่ง
คือเก่าแหละข้างในเป็นกางเกง เกงขายาวกูด่ะ
ติดคือเก่าเดิมเลย
ขายาวกลับมาทางในทางนอกว่ามัน
ต้องคุณบริยก
รู้จักมาเดากันนะฝนสิมาหอดห้าวบอวันนี้มืดปานนี่นะ
ฮอด
หอดจะบอก
บอด
แต่ตกอยู่บ้านม่วงตอนนี้นะลมมันพัดหนีไปแล้ว
ฮอดอยู่หาตกฮอดอยู่หาไม่แห้ง
คือที่แรก ตอนนั้นพี่แอนยังไม่ได้ดันขึ้นแต่จะมีน็อต
เนี่ยดันแล้วเนี่ย
มันล่มนะนะมันล่มนะมานอนมาแน่นอนนะมันล่ม
ใครรับมากัน
ดันแล้วเนี่ย
ใครรับมากัน แล้วเจ้าดันนะขอยังไม่ได้ดันตอนนี้ เอาดันกันด้วยนี่ เนี่ย คิดว่ามันนี่
เออดันแล้ว
ตัวมันติดเลย
ให้ว่าพายุฤดูร้อนนะเขาว่า
มาแล้ว
มาแล้ว
ยายายา
มาแล้ว
เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวดีใจ
มา ฝนมาแล้วมา
บอกว่ามันไม่ได้
บอกดีนะบอกแล้วมันนี้เยอะ ฝนตกแล้วทุกคน
ไม่ไม่ ไม่
ตรงนี้ยังมาห้องยังน้ำฝนยังจะหัวเขามา มันลงตรงเลยเนี่ยบ่ค่าลังค่าเลย
โอ้มันเกิดในสายเนี่ยนี่ สายไฟคนอันนี้ ไฟมันล้าง เอานู่นแล้วเขาล่างว่ะ ที่อยู่ล่างว่ะ
เฮ้ย ทำไมมาบางมันนี้เป็นยัง มือจงฟอง
ยังดอก
ผมมีแค่แค่กะซีกลมๆอยู่บอกให้ยัง
มันไหลไปพุ่นละ
มันไม่ได้ออกไปถึงไหนทุกคน ไม่ได้ออกไปใส่อยู่ฝนตก ลืมมาห้ามลืมมาห้าม ฝนตกต้อนรับสงกรานต์ทุกคน ดีนะที่ยังไม่ดีที่เรายังไม่ได้ตั้งโต๊ะไอ้ ตั้งโต๊ะที่จะตั้งพระ ส่งน้ำพระทุกคน พรุ่งนี้ก็ตั้งได้พรุ่งนี้ก็ตั้งได้ โอ้บ้านม่วงนี่มืดตึ๊บเลย ลมฟ้าลมฝน เม็ดใหญ่อย่างแรง ก็ร้อนทั้งวัน เอาเลยจ้า
ฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้ข้างนอก เอ้า คือสาดใส่หัวเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วนะคะทุกคน ตกมาแรงๆเลยนะคะ ไปไหน ใครจะไปไหนนี่ โอ้
เอาไปใส่น่ะ
เอา
มันสิเลยเมื่อบ่
เอา
ฮะ
มันก็เลยเมื่อเลยแหละเนาะ มันมืดไปส่งเลยเนาะ
เอาไปชื่ออะไรได้สันน่ะ
อืม
ก็ซื้อกลับบ้านแต่พุ่นเลยแหละ
อืม
เสียเที่ยวเฮ็ดหยัง
เอาซึ่งเราเข้าไปนำ
กันไปน้ำเหมือนกับกลับมาน้ำ
แอนก็กลับกกอกนะคะ เอามืดโชเฟอร์ ก็มีป้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อของ เครื่องครัวให้กับบ่าวมืดนะคะ พอดีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ นะ เพิ่นมอบให้นะคะ บ่าวมืด
โอ้ยก็บ่เมื่อบ้านไว้
ป้าก็ไปด้วยนะคะ ฝนตกฝนตก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ